สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ เช้าวันพุธที่ 5 กรกฎาคมนะครับ ก็เผลอแป๊บเดียวก็เข้ามาสู่วันที่ 5 ของเดือนกรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามในส่วนของสถานการณ์ ฝนในช่วงนี้กันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ประเทศไทยหลายพื้นที่ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หลายพื้นที่ฝนตกหนักนะครับที่สำคัญก็คือ มีฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวเช็คในส่วนของฝนนิดนึงนะว่าเช้านี้เนี่ยล่าสุดมีกลุ่มฝนนะครับเนี่ยนะครับ ดูเมฆก่อนนะครับ ในช่วงเช้านี้จะเห็นว่าประเทศไทยนะครับ มีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่หลาย ๆ ส่วนนะครับ โดยเฉพาะที่ น่าจะต่อเนื่องมาจากเมื่อคืนนี้ก็คือแถวภาคกลางนี่นะครับท่านผู้ชม ภาคกลางก็คือเมื่อคืนนี้ฝนตกแช่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังคงมีโอกาสที่จะตกต่อเนื่องได้ในวันนี้นะครับ ในส่วนของภาคกลางนะครับ ยังมีกลุ่มเมฆปกคลุมนะครับ แล้วก็เมื่อเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับ เมื่อเช็คในส่วนเรดาร์ฝนก็จะพบว่าเนี่ยนะครับ ในส่วนของภาคกลางก็มีฝนตกแช่อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ แถวสระบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับ ปทุมธานี นนทบุรีบางส่วนนะครับ แล้วก็ นครปฐมบางส่วน รวมทั้งนครนายก แล้วก็ โคราชนะครับ แถวปากช่องนะครับ บางส่วนก็มีฝนตกแช่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ก็มีตกหนัก สลับหยุดนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ดูทิศทางแล้วก็วันนี้ช่วงเช้า กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ในช่วงเช้าก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของ ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ฝนอีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวเนี่ยครับรอยต่อระหว่างชัยภูมิกับ ลพบุรีแล้วก็กับเพชรบูรณ์นะครับ ก็ยังมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกได้ต่อเนื่องนะครับ ตอนเช้าก็ยังมีฝนแช่นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ นี่คือสภาพอากาศโดยทั่วไปในเช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะเห็นนะครับเนี่ยกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ยังแช่อยู่แถวภาคกลางนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของภาคกลางที่ตอนนี้ ยังคงมีฝนตก ต่อเนื่องนะครับที่สำคัญก็คือตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ สำหรับวันนี้เมื่อไปเช็คสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มจะมีกำลังลดลงนะครับที่ปกคลุมภาคใต้นะครับอ่าวไทยนะครับ ทะเลอันดามันนะครับ แล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็พัดเฉียงขึ้นมาด้านบนมากขึ้นนะครับก็คือพัดขึ้นมาปกคลุมในส่วนของ ภาคเหนือประเทศไทยตอนบนนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานนะครับ ก็ลักษณะเช่นนี้ก็ยังคงทำให้ประเทศไทยมีโอกาสที่เกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ประกอบกับในส่วนของตอนบนนี่นะครับตอนบนของประเทศเหนือประเทศไทยขึ้นไปนะครับแถวประเทศเวียดนามมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่ ซึ่งไอ้ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ที่จะเหนี่ยวนำทำให้ ประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกแนวภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับในช่วงนี้ แล้วก็เนี่ยครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในส่วนของภาคใต้ก็ เริ่มที่จะ มีกำลังอ่อนลงนะครับ ทำให้ในช่วงนี้ภาคใต้ฝนน้อยนะครับแต่ว่าในส่วนของ ภาคอื่นก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังมีโอกาสจะเกิดฝนได้เยอะอยู่นะครับในส่วนของภาคอื่นนะครับแล้วก็บางพื้นที่ก็มีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของ ท่านผู้ชมที่ อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับแล้วก็ บางพื้นที่ก็มีฝนตกค่อนข้างจะต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับฝนจะตกซ้ำแต่จุดเดิมๆนะครับในรอบนี้ ก็ระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของแนวโน้มฝนวันนี้นะครับท่านผู้ชม แนวโน้มฝนวันนี้ดูในส่วนของ โมเดลนะครับ ดูโมเดลฝนนะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปวันนี้นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมไปด้านตะวัน ด้านบนมากขึ้นนะครับทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนลดลงแต่ภาคอื่นยังมีฝนเยอะอยู่นะครับแล้วก็มีร่องมรสุมหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมในโซนนี้อยู่ ก็จะเป็นดึงดูดทำให้ภาคเหนือกับภาคอีสานยังมีฝนชุกอยู่นะครับช่วงนี้ เดี๋ยวไปไล่ดูฝนนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็ฝนจะตกดึกนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงเช้าแล้วก็จะค้างไว้บางพื้นที่อย่างวันนี้ภาคกลางนะครับต่อเนื่องมาถึงเช้าก็ยังตกอยู่นะครับเดี๋ยวแล้วหลังจากนั้นก็จะมาอีกรอบในช่วงบ่ายนะครับ ตั้งแต่บ่ายนะครับบ่ายเป็นต้นไปนะครับก็โซนภาคเหนือมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับเชียงใหม่ แม่สอดตากนะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายน่านนะครับอุตรดิตถ์ นะครับโซนนี้นะครับแพร่ลำพูนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงบ่ายแล้วก็อีสานตอนบนบางส่วนนะครับ ก็มีโอกาสจะเกิดฝนช่วงบ่ายนะครับนี่คือเวลาประมาณบ่ายโมงของวันนี้นะครับก็จะเห็น แนวโน้มฝนนะครับหลายๆจุดนะครับ แล้วก็พอไปดูช่วง บ่ายสองนะครับบ่ายสองฝนก็เริ่มที่จะเพิ่มขึ้นครับ ช่วงนี้ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะอีสานตอนบนก็จะมีฝนตกเยอะเนื่องจากว่าอิทธิพลหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่แถวประเทศเวียดนามนู่นนะครับก็จะส่งผลทำให้ ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่มีฝนชุกนะครับเนี่ยพอใช้สายนะครับแถวแม่แจ่มเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายลำพูนลำปาง น่านนะครับ แพร่อุตรดิตถ์นะครับ พะเยานะครับ รวมทั้งสุโขทัยฝั่งนี้ตากนะครับฝั่งรับมรสุมก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกชุกนะครับ ส่วนอีสานก็ยังคงอยู่แถวจุดเดิมนะครับหนองบัวลำพูเลยอุดร บึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับในวันนี้ แล้วก็ ในส่วนของภาคใต้ก็เริ่มจะมีมาบ้างแล้วในส่วนภาคใต้ตอนบนนะครับมีแถวเพชรบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไปดูช่วงประมาณบ่ายสามนะครับ เนี่ยบ่ายสามฝนก็เริ่มจะ กระจายเข้ามาข้างในมากขึ้นครับ วันนี้ภาคเหนือน่าจะฝนตกเยอะนะครับในส่วนของโซนนี้นะครับ ส่วนภาคเหนือตอนบนนะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงราย ลำพูนพะเยา น่าน รวมทั้งอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับแพร่นะครับ ลำปาง ก็ตอนบนนะครับแล้วก็ส่วนล่างก็มีกำแพงเพชรนะครับมีโอกาสจะเกิดฝนแล้วก็นี่นะครับพอช่วงบ่ายภาคกลางก็เริ่มจะมีฝนเข้ามาละแถวราชบุรีกาญจนบุรีแล้วก็ เพชรบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์นี่นะครับเริ่มจะมีฝนในช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ดูภาพรวมฝนก็ยังเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมมีแนวโน้มที่จะเยอะอยู่นะครับถ้าดูจากลักษณะของโมเดลตรงนี้นะครับ เมื่อดูประมาณช่วง4 โมงเย็นนะครับเนี่ยฝนก็เลื่อนเข้ามามากขึ้นนะครับแล้วก็ เข้ามายังนอกจากภาคเหนือโซนเดิมแล้วนะครับภาคเหนือตอนบนนะครับก็ยังมีอีสานตอนบนวันนี้ดึกๆค่ำๆนะครับก็น่าจะ เริ่มมีฝนเหมือนเดิมนะครับ แถวนี้นะครับแถวเลยหนองบัวลำพูอุดรหนองคายบึงกาฬสกลนครนี้นะครับ ก็น่าจะมีฝนตกต่อเนื่องในค่ำคืนนี้นะครับนี่คือกลุ่มฝนที่อยู่ แถว อีสานกับเหนือส่วนภาคกลางก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับภาคเหนือ ตอนล่างภาคกลางแถวนครสวรรค์นี่นะครับ ตากนะครับภาคเหนือนครสวรรค์กำแพงเพชรชัยนาทอุทัยธานี กาญจนบุรีราชบุรี เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับตอนนี้ภาคเหนือตอนบนภาคใต้ตอนบนเริ่มที่จะกลับมามีฝนบ้างแล้วนะครับในวันนี้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลแนวโน้มมีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะนะครับ ไปดูช่วง5 โมงเย็นครับ5 โมงเย็นฝนก็เริ่มแช่เข้ามาเยอะตกเข้ามาจากตะวันออกเข้ามาข้างในตะวันตกเข้ามาข้างในมากขึ้นนะครับ ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนภาคกลางฝั่งตะวันตก แล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะครับยังมีโอกาสเกิดฝนเยอะนะครับในช่วง นี่นะครับค่ำๆประมาณ5 โมงเย็นนะครับ ไปดู6 โมงเย็นนะครับ พอ6 โมงเย็นฝนก็กระจายเข้ามาข้างในมากขึ้นนะครับ แถวเชียงใหม่เนี่ยครับ เฉียงลงมานะพิษณุโลกลงมาเนี่ยนะแล้วก็มาถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วง ค่ำวันนี้นอกจากเช้าแล้วนี่ก็ยัง ค่ำยังมาซ้ำ ยังมาต่อเนื่องได้อีกนะครับ ก็ลักษณะฝนก็ยังไม่เห็นสัญญาณฝนทิ้งช่วงนะครับ ในรอบนี้ยังมีฝนตกต่อเนื่องอยู่นะครับ รวมทั้งภาคใต้ตอนบน 2 จังหวัดเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์ก็เริ่มที่จะมีฝนเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ แล้วก็พอนี่นะครับ พอช่วงค่ำนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งนี่ก็มีแถวพิษณุโลกนครสวรรค์ ภาคกลางจุดเดิมนะครับ แถวอยุธยาสระบุรี ปทุมธานี กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะมีโอกาสจะเกิดฝนได้โคราชนะครับ แล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะครับ ภาคเหนือตอนบนนะครับ นี่คือในส่วนของคืนนี้นะครับ แล้วก็พอ2 ทุ่มนะครับ ฝนก็ยังแช่ต่อมานะครับเนี่ย แถว จุดเดิมนะครับ ก็มีโอกาสจะเกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังนะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก ซึ่งก็จะอยู่จุดเดิมนะครับ นี่นะครับ พอช่วงดึกก็ยังมีกระจายตัวเป็นหย่อมๆนะครับ แถวภาคอีสานตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ ภาคเหนือภาคอีสานตอนล่างแถวโคราชนะครับ แล้วก็มีแถวพระนครศรีอยุธยาสระบุรีโซนนี้ลพบุรีนะครับ แถวนครสวรรค์แถวเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็พอไปดูถึงเที่ยงคืนเนี่ย ฝนยังจะไปแช่อยู่จุดเดิมนะก็คือภาคเหนือตอนบนนะครับ แถวอุดรหนองคาย บึงกาฬเนี่ยนะครับ ฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ ในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ทีนี้ไปดูการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับ ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับ ก็เน้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน อุตรดิตถ์ และตากครับ ภาคเหนือนะครับ 60% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่เช่นกันนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่เลยนะครับ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ภาคกลางนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรี ราชบุรีนะครับ ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับฝนตกหนักบางแห่ง เน้นนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ แล้วก็กรุงเทพและปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับ เน้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนยังน้อยนะครับ 10% ของพื้นที่ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับให้ท่านผู้ชมในช่วงเช้าวันนี้สรุปภาพรวมก็คือยังคงมีฝนประมาณ 60% ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ